นี่มาดูน้องสายรุ้งครับ น้องสายรุ้งนะครับ YouTube Channel ขอต้อนรับนะครับ นี่ก็น้องสายรุ้งกำลังกินข้าวนะครับ ครบ3 เดือนแล้วนะครับ ก็ป้อนข้าวโดยแม่ดวงนะครับ มืดหน่อยวันนี้อากาศดีจริง ๆ นะครับ วันนี้ มาดูน้องสายรุ้งกินข้าว เป็นไงบ้าง3
กินอะไรลูก
เดือนเนี่ย
อยากกินข้าว
3 เดือน โอ้กินเก่งจังเลย กินเก่งมากนะครับ นี่คุณแม่ก็ป้อนข้าวอยู่ พี่กอย่าก็หิวข้าวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะไปผัดข้าวให้ข้าวพี่กอย่านะครับ แต่ว่าขอถ่าย ให้น้องสายรุ้งเก็บไว้ นะครับ เป็นที่ระลึกน้อย เมื่อโตขึ้นจะได้ดูนะครับ สัก1 นาที อ้ำเลยอ้ำเลยลูกเลยอ้ำเลยอ้ำโอ้เก่งเก่งเก่ง จ้า หอมมันละเหม็น อ้ำเลยอ้ำเลยลูกอ้ำเลยอ้ำ อืมอืม
บอก
โอ้สายรุ้งครับ
ใจนะครับ
จ้า
เออ ใจเอ๋ ใจเอ๋เออ เออ เอ้ย
เอาลูกมา
อ้ำเลยครับอ้ำเลยครับ
จ้า
อ้ำเลยครับ นี่สายรุ้งครบ3 เดือนกินข้าวเก่งเลย
แน่แน่แน่อย่าโยกน้อง
เก่งกว่าพี่ก็ย่าอีกเนี่ย
จ้าอุ้ยมันหยังเลย
โอเคไปพี่ก็ย่าไปผัดข้าวกัน